ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ เราจะมาทดสอบ กล้องวิดีโอนะครับ ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นกล้องหลักในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่งกล้องที่ได้มานะครับ เป็นกล้อง Sony นะครับ HDR PJ หกเจ็ดห้า นะครับ รวมทั้งไมค์ไวเลสนะครับ ใช้คู่กันนะครับ กล้องตัวนี้ได้มานานแล้วครับ เป็นกล้องที่เก่าเก็บนะครับ ไม่ได้ออกมาทำ ทำคลิปนานนะครับ ตอนนี้ เราได้ตั้งโหมด เป็นโหมดปิด auto ไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน อาคารนะครับ ในห้องนะครับ เราจะ ทดสอบ การสั่นแล้วก็ การ ปรับแสงนะครับ ว่าระหว่างปิด auto กับเปิด auto นะครับ ซึ่งเขาบอกกันว่า ผมไม่ใช่ช่างกล้องนะครับ ครูพักลักจำนะครับ มาทดสอบกันเลยครับ ตอนนี้ปิด โหมด auto นะครับ มาลองเปิดโหมด auto ในอาคารนะครับ ซึ่ง มันสามารถ เปิด โหมด auto ในขณะที่บันทึกได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งเป็น กันสั่น Active นะครับ เรื่องรายละเอียดผมไม่ค่อยรู้ครับ ตอนนี้อยู่ในอาคารนะครับ เราจะออกไปข้างนอกนะครับ โดยที่เปิดโหมด auto นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ออกไปนอกอาคาร โดยมีแสงเยอะนะครับ ตอนนี้ย้อนแสงนะครับ ย้อนแสง ย้อนแสงเป็นยังไงครับดูครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด auto นะครับ ตอนนี้เราอยู่นอกอาคารแล้วนะครับ เราจะมาปิดโหมด auto ดูนะครับ ซึ่งก็สามารถปิดได้เลยนะครับ ในขณะที่บันทึก ตอนนี้เราปิดโหมด auto แล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินนะฮะ เดิน โดยโปรดเปิดประทานโทษครับ เปิด โหมด Active นะครับ โหมด Active โหมดกันสั่นนะครับ ก็เดินปกตินะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงนะครับ สามสิบแปดนาที วันที่ สิบห้า นะครับ วันเสาร์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่มีแดดนะครับ อันนี้เราก็เดินรอบบ้านนะครับ เดินรอบบ้านดูทดสอบไมค์ มีปกเสื้อด้วยนะครับ ตอนนี้เราปิดโหมด auto นะครับอยู่ภายนอกอาคาร จากที่ดูในจอของตัวเครื่องนะครับ ในระหว่างที่เราเดิน วนไปวนมานะครับ แสง ทีนี้โหมดปิด auto นะครับ แสงมันจะ มืดเป็นหรือว่าเป็นเพราะฟ้ามันครึ้มนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ใช่ ช่างกล้องนะครับ เดี๋ยวจะลอง กับวันที่มีแดดดูนะครับจะเป็นยังไงแต่อันนี้ วันที่ไม่มีแดดนะครับ อันนี้อยู่ภายนอกอาคาร เดี๋ยวเราจะเข้าในอาคารนะครับปิดโหมด auto นะครับ กันสั่นดู smooth นะครับ เราจะเข้าไปในอาคาร ตอนนี้เราปิดโหมด auto นะครับ พอเข้าไปในอาคาร เป็นครับมืดเลยครับ อ่าอันนี้ อันนี้ไม่ได้ย้อนแสงนะครับ อันนี้จะ ย้อนแสงนะครับ อันนี้ย้อนแสง โอเค พออยู่ในอาคารเราจะเปิดโหมดโหมดประทานโทษครับ โหมด auto นะครับ โอเค อันนี้เปิดโหมด auto นะครับ เครื่องก็จะบอกว่าแสงน้อยนะครับย้อนแสงนะครับ มันจะขึ้นบอกอัตโนมัตินะครับ เราจะลองเปิดไฟดูนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ กระพริบไหมนะครับ อันนี้โหมด auto นะครับ ไม่กระพริบนะครับ ลองย้อนแสงดูโหมด auto นะครับ มืดนะครับลองให้มัน โฟกัสไปที่หลอดไฟนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า นี่คือย้อนแสงโหมด auto นะครับ ไปที่หลอดไฟ กลับมาที่ย้อนแสง ก็ยังดูมืดอยู่นะครับ หลอดไฟ แล้วก็ย้อนแสง โหมด auto นะครับ พอดูแบบนี้นะครับ เราต้องระวังย้อนแสงให้มากนะครับ หลีกเลี่ยงจุดที่ย้อนแสงนะครับ อันนี้ไม่ย้อนแสง ผมไม่รู้นะครับว่ากล้องราคาที่มันแพงกว่านี้ มันจะมีอาการเดียวกันหรือเปล่านะครับ อันนี้โหมด auto นะครับ มันเป็นบางช่วงครับดูนี้ก็ได้นะโหมด auto นะฮะ หรือว่าเราต้องหามุมให้ดีนะครับ อยู่ที่การหามุมด้วยมั้งครับ เมื่อกี้มันได้อยู่ อ่ะอันนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับ ต้องหามุมกล้องด้วยนะครับ ต้องขอบอกว่าผมไม่ใช่ช่างกล้องนะครับครูพักลักจำครับ ซึ่งเราจะใช้ ที่มาทดสอบนะครับเราจะใช้กล้องตัวนี้เป็น ตัวทำคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับ เป็นกล้องหลักเลยแหละครับ ถ้ามีงบก็จะหากล้อง action cam สักตัวเล็กๆนะครับ เบาๆนะครับ เอามาใช้นะครับ ครับก็ อี พี นี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ ติดตามดูนะครับ สวัสดีนะครับ